สวัสดีค่ะทุกคนเปิ้ลค่ะจากช่อง Real Thai Cooking นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเปิ้ลจะมาบอกนะคะ แหล่งดีๆนะคะที่คุณนะคะสามารถสอบเพื่อขอใบ Food Hygiene Certificate ได้นะคะ ง่ายๆ โดยไม่ต้องออกจากบ้านด้วยซ้ำนะคะ สามารถทำได้ที่บ้านเลยสะดวกมากนะคะ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีคอมนะคะ แค่นั้นเองมีแท็บเล็ตก็ได้นะคะ คุณสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ เพียงแค่ไม่ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ แบบง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วแหล่งนี้นะคะที่เปิ้ลไปที่เปิ้ลสอบอยู่เนี่ย คือเปิ้ลใช้ทุก สอง ปีนะคะ เปิ้ลแนะนำค่ะว่าให้สอบในอินเทอร์เน็ตดีที่สุดนะคะ จะมีหลายแหล่งมากๆนะคะ หลายที่มากๆ แต่ที่เปิ้ลใช้บ่อยๆนะคะ ใช้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ทุก สอง ปีเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าใบตัวนี้นะคะ เราจะต้อง renew ทุก สอง ปีนะคะ แล้วก็ที่เปิ้ลแนะนำก็คือนะคะ เป็นเว็บไซต์ของ High Speed Internet นะคะ ซึ่งเปิ้ลใช้อยู่เป็นประจำ แต่ถ้าใครที่มีเว็บไซต์หรือว่ามีแหล่งที่ดีกว่าและถูกกว่านะคะ ก็แนะนำมาได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งแต่เปิ้ลไม่แน่ใจนะคะว่า ซึ่งมันเป็นอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ แต่ราคาจะถูกกว่า ของเปิ้ลน่ะอยู่ที่ราคาประมาณ ยี่สิบ ปอนด์นะคะ บวก วี เอ ที เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหลายคนนะคะ อยากจะไปสอบของสภาเทศบาลนะคะ หรืออยากจะไปสอบตามสภาเทศบาลเลยที่เขาจัดสอบนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องเดินทางไปสอบนะคะ ตามวันเวลาที่เขากำหนดเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเสียค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าปอนด์นะคะ แล้วเราจะต้องเสียเวลาออกไปสอบออกไปอบรมนะคะ ทั้งวันนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่สะดวกนะคะ แล้วก็จะมีอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่เปิ้ลพอรู้มาเนาะ อันเนี้ยเปิ้ลเคยไปใช้บริการหรือว่าเคยไปสอบมาแล้วนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะที่เปิ้ลทำการ อ่า เขาเรียกอะไรอะ อบรมนะคะ food Hygiene เนาะ ซึ่งครั้งแรกที่เปิ้ลใช้ก็เป็นของคนไทยนะคะ ในอังกฤษนะคะ ซึ่งเปิ้ลไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังเป็นเจ้าเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ค่าบริการอะไรอย่างเนี้ยเปิ้ลไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งเปิ้ลน่ะสะดวกนะคะ สะดวกในการที่จะสอบที่บ้านมากกว่า เพราะมันง่ายแล้วมันสะดวกสบายมากไม่ต้องออกไปไหน แถมนะคะ เราสามารถทำข้อสอบในวันเวลาที่เราพร้อมนะคะ เรากำหนดตัวเองนะคะ ว่าเราอยากจะสอบตอนไหน เราพร้อมเราสอบได้เลยนะคะ ซึ่งมันสะดวกสบาย เปิ้ลแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยู่ในอังกฤษ แล้วต้องการใบ Certificate ตัวนี้นะคะ Level ทู เนาะ Food Hygiene Certificate นะคะ Level ทู นะคะ ก็ไปสอบได้เลยนะคะ ตามอินเทอร์เน็ตลองไปช็อปดูก่อน ลองไปดูหลายๆเจ้านะคะ เจ้าไหนถูก เจ้าไหนดี เจ้าไหนรีวิวดีๆนะคะ ไปสอบเลยค่ะเปิ้ลแนะนำไม่จำเป็นต้อง ไปตามเว็บที่เปิ้ลบอกก็ได้นะคะ แต่ของเปิ้ลน่ะก็คือราคา ยี่สิบ ปอนด์นะคะ แล้วก็บวก แวต ด้วยนะคะ เพิ่ม แวต เข้าไปนะ เพิ่ม อ่า วี เอ ที นะคะ แล้วก็ เขาจะคะหลังจากที่เราสอบเสร็จเนี่ย เขาก็จะส่งใบ cert น่ะพามาให้เราภายในหนึ่งวันนะคะ ก็คือหนึ่งวันทำการก็เราก็จะได้ใบเลยใบ certificate อย่างง่ายได้ ปิ้งเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ ซึ่ง มันสะดวกสบายจริงๆนะคะ แนะนำนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังมองหาแหล่ง สอบ Food Hygiene นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์มากมายนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ในช่อง Channel ของเปิ้ลอีกช่องนึงนะคะ ใน YouTube เนาะ ซึ่งเป็นช่องที่ เกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็คือ Real Thai Cooking นั่นเองเนาะ Apple Real Thai Cooking นะคะ ลองไปติดตามดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามในทุกๆคลิปของเปิ้ลนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ